สวัสดีครับ วันนี้เราอยู่ที่ศูนย์บริการคูโบต้าปิติแทรกเตอร์พบกับผมช่างอาร์ม จะมาเล่า ว่าศูนย์บริการคูโบต้าปิติแทรกเตอร์มีความพร้อมในการบริการโดรนการเกษตรจะเป็นยังไงบ้างมาดูกันเลยครับ ครับผมสำหรับลูกค้านะครับที่ตัดสินใจเลือกซื้อโดรนคูโบต้า นะครับกับคูโบต้าปิติแทรกเตอร์นะครับก็จะได้สิทธิประโยชน์ดังนี้นะครับ1ก็คือ ประกันภัยชั้น1นะครับฟรี2 ปีนะครับผมต่อมาก็คือลูกค้าจะได้รับการฝึกการบินนะครับ3 วันนะครับกับช่างชำนาญการนะครับผม3นะครับพร้อมกับการตรวจเช็คสภาพโดรนนะครับผม4 ครั้งนะครับนาน2 ปี ครับพร้อมทั้งเรายังมีการดำเนินการขอใบอนุญาตครอบครองโดรนและก็ขอใบอนุญาตขับขี่โดรนให้กับลูกค้าฟรีนะครับส่วนเรื่องอะไหล่ไม่ต้องห่วงนะครับเพราะว่าเรามีสต็อกอะไหล่พร้อม และเรายังมีรถสายด่วนบริการสำหรับโดรนโดยเฉพาะครับ ครับสุดท้ายนี้เรายังมีโปรโมชั่นดีๆเฉพาะที่คูโบต้าปิติแทรกเตอร์นะครับหากลูกค้าสนใจสามารถติดต่อสอบถามได้ที่ศูนย์บริการคูโบต้าปิติแทรกเตอร์นะครับผมโทร 086 นะครับ 369 3544 ครับและวันนี้ผมช่างอาร์มขอตัวลาไปก่อนนะครับฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามทุกช่องทางของเราด้วยนะครับ สวัสดีครับ